ขึ้น
บิ๊กฟุตอ่ะ บิ๊กฟุต
จะใส่เยอะ
ต้องบิ๊กฟุตอ่ะใช่ไหม
อันนี้คือยางโรงงาน
โรงงานอะไรน่ะ
ยางเดิมของเดิมโรงงาน ดูดิว่าจะขึ้นผาตัดได้ไหม
โอ้โห
สวัสดีครับเพื่อนๆนี่ช่อง iPok ขอพาเพื่อนๆมาขึ้นผาตัดกันครับทริปนี้ครับอาก๋งกับอาม่าครับชวนผมมาขึ้นผาตัดครับโดยแบบไม่รู้ตัวครับแบบมาแบบงงๆเลยครับเพื่อนๆทริปนี้ภาพประกอบอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ได้มีการเตรียมตัวอะไรเลยครับเป็นแบบเรียวๆเลยครับเพื่อนๆ เป็นทริป ขึ้นผาตัดครั้งแรกด้วยกันทั้งหมดเลยครับ เพื่อนๆมาติดตามกันครับว่าเราจะรอดหรือไม่รอดครับทริปนี้ ด้วยมาทดสอบสมรรถนะรถนะครับรถอายุ 22 ปีครับ สภาพเดิมๆโรงงานเลยครับล้อก็เป็นแบบไฮเวย์ครับมาลุยผาตัดหน้าหนาวครับสภาพอากาศนี้อย่างดีเลยครับปิดแอร์ลุยกันได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าฝนนี้เพื่อนๆอย่ามาเลยครับทางโหดกว่านี้เยอะครับทริปนี้ต้องยอมใจอาก๋งเลยครับใจล้วนๆเลยครับทริปนี้เป็นทริปอาก๋งพาอาม่ามาเปลี่ยนบรรยากาศครับมาหาที่กินข้าวบนยอดดอยผาตัดครับอันนี้ เนินรับแขกใช่ไหมหรือว่าอะไร
อาจารย์มานะ
ยังไม่ใช่นั้น
อันนี้ใช่ไหม
ยังไม่ใช่เนินรับแขกเนาะ
ยังไม่น่าใช่
ยังไม่น่าใช่
มันน่าจะโหดกว่านี้
ยังไม่น่าใช่
เรามากันถูกว่าไม่รู้นะเนี่ย
นู่นดีไหม
มันแรง ต้องไปบนยอดนั่นเลย
ไปบนยอดนะ
ไป
โหไปนู่นแล้วอ่ะ
เร็วอ่ะ
เร็วเร็ว
แค่ทำธุระแป๊บเดียว
มาทำธุระแป๊บเดียว
แต่ธุระคนอื่นเขาไม่ได้ทำไงตัวเองอะถึงเวลาก็ไม่ทำ
นี่ทางแบบ ยังดิ่งอ่ะทางดิ่งเลย
เนี่ยทางนั่นอยู่นะ
ทางดิ่ง
อันนี้เด็ก
อันนี้
เด็กๆอันนี้เด็ก
โอ้
อุ้ย
ว้าว
เออใช่เนินรับแขกเลยเฮ้ย
ใช่ตรงนี้แหละ
เออใช่เนินรับแขกเลย
เหมือนในคลิปเหมือนในคลิป
ไหนอะ
เนี่ยในคลิปนั้นน่ะ
ไหนก็มันไม่เป็นต้นไม้
เนี่ยไม่มีต้นไม้เลย
ไหนล่ะ
เนี่ยหน้า
นี่อาก๋งกำลังแบบ
เนี่ย
จะ ขับขึ้นนะครับ
เนินรับแขก
เนี่ยเพื่อนๆดู
Skibidi Toilet
ถ้าเป็นหน้าฝนนี่ ลื่นเนี่ยปื๊ดๆเลย
ลื่น
ลื่น นี่มาหน้าแรงก็รถ
พอไปได้
ไอ
เนี่ยหินเยอะๆนี่ใช่ไหมที่เรียกว่าเนินรับแขก
้มาตรฐานก็ ยัง ไปได้อยู่ โอ้ย
โอ้ย
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เนี่ยไอ้ที่ด่านเก็บตังค์เลย
นั่งด้วย
เอ้ย
โอ้ถอยถอยคันรถถอย
โอ้ย ไหวไหมนะ
เออ
เราจะไหวไหมอะ
ไหน
เออ
เดี๋ยวห่างๆห่างๆกัน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเขาไหล เดี๋ยวเขาไหล
นี่เนี่ยที่ด่านเก็บอ่ะด่านเก็บตังค์อ่ะ
เขาเสียตังค์ด้วยเหรอ
มันเขาทำเฉยๆ
เขาจะมาเก็บตังค์
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เนี่ย
โอ้ยไหวไหมอะ
ลง ไหว
เดี๋ยวเขาตั้งนั่นกัน
ตั้งลำก่อน
ตั้งลำกัน
โอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ย
เนี่ย
ใส่โฟวินยัง
ตั้งลำ
เสียใส่แล้วใช่ไหม
ใส่แล้ว
คิดดูขนาดหน้าแล้งยังขนาดนี้ถ้าหน้าฝนยังขนาดไหน
ไม่ใช่ลื่นตกเลย
ปีนเก็บพูดอย่างนี้ขึ้นเขาห้ามพูด
ถอยลงกันถอยลงกัน อันนี้คันหน้าเขา มาตั้งลำก่อนนะ
ต้องไปเร็วไหมอย่างเงี้ย
ค่อยๆต้องใช้เกียร์สโลว์ไปเรื่อยๆค่อยๆไต่
ค่อยๆไป เยสโล
หรือเรียกว่าจะแบบถอดใจไม่ไปแล้ว ฮะ
ตั้งลำก่อนตั้งลำก่อน
ด่าน นี่ด่านเขานะเนี่ย ด่านเขา
ถอยถอยมานี่คือยังไง
นี่แค่ เนินรับแขก
นั่น
ตั้งลำหรือว่ากลับ
เนินมาปราง
เนินรับแขก ลงมาคุยกันว่าจะไปทางไหน
ถึงมาถึงเนี่ยนะ
เดี๋ยวจะคุยกันไม่รู้เรื่อง ตั้งลำตั้งลำ
ลงละลงอ่ะเตีย
ลงมาคุย
ลงมาคุยจริงด้วยลงมาคุยจะเอาเนี่ยนะฮะเดี๋ยวอาก๋งกับอาม่า จะไปถอยขึ้นมาเนี่ยเนินเนี่ยนี้โขดหินใหญ่อะไม่รู้จะมาได้หรือเปล่าด้วยคันขาวถอดใจแล้วฮะ เพราะว่าเป็นยางธรรมดา
แต่ของเราดอกพอๆกับเขานะ
เดี๋ยวรออาก๋ง เอาคันดำขึ้น อันนี้อาก๋งลงมาเดินมาดูลาย ก่อนนะฮะเพราะว่าสภาพจริง
ไม่คือว่าเขามอเตอร์ไซค์ไงเขาคันเล็กส่วนใหญ่ที่ขึ้นมาเนาะ
เนี่ยมันชันมากนะฮะแล้วก็มีเนินหิน ก้อนใหญ่ๆนะฮะ
เรามันรถใหญ่อ่ะ
แล้วก็ ต้องเดินมาดูลายกันว่าจะไปทิศทางไหนดี สภาพตรงเนินนับแขกนี้จะเป็นแบบเหมือนดินทรายฮะแล้วก็จะมีโขดหินใหญ่ๆขวางอยู่ฮะแล้วก็จะมีเป็นเหมือนร่องน้ำต้องดูลายดีๆนะฮะ
มันเป็นทรายอ่ะ มันเป็นทรายไงมันก็เลยลื่นอ่ะ
คงต้องเดินไปแล้วแหละ
มันเป็นทรายอ่ะเตี่ยมันลื่นอ่ะ มันเป็นทราย
ล้อหน้ามาดันอยู่เนี่ยว่ามันมีกว่า กล้า
คงต้องเดินไปแล้ว ก็ คน
เนี่ย เสียง แย่ขึ้นมาปัดปัดปัดนี่ตะไคร้
มันเป็นทรายไงแล้วมันเป็นแอ่งใช่ไหมคะ
ทั้งคู่นะที่ว่าเขาตะกุยไปเลย
ผมเดินไปไหม
เนี่ย วัดใจแล้วทีนี้
เดินไปละ
ไปไกลที่ลูกมันไปไกลที่เนี่ย
ลองเดินไป
ไปไกลเลยนี่
เดินไปเลยไกลๆไปแต่มันเจอ
เนี่ย แล้วลบ
ตีน
โอ้
ให้สวดมนต์สวดมนต์
เฮียกง
วันนี้มี อยากจะลด
เนี่ยตอนนี้มันเนินใหญ่มาก ไม่รู้ว่ากงไหวเปล่า ติดแล้วเริ่ม โอ้ สุดยอดสุดยอดกงไปได้กงสู้ๆโหจะได้เลยครับสู้ๆ สู้สู้ โอ้ สุดยอดครับสุดยอด สุดยอดสุดยอดสุดยอด กงสุดยอดครับกง โอ้ กงแบบสุดยอดอะ
เมื่อเราผ่านเนินรับแขกมาแล้วพร้อมกับถนนเด้งดึงเด้งดึงเราก็จะมาเจอรั้วไม้ไผ่ครับก็เปรียบเสมือนกับว่า ผาตัดได้ต้อนรับพวกเราแล้วครับ เราก็จะลุยไปด้วยกันครับผมตามมาตามมา
เนี่ยเหรอ
อ๋อนี่ที่ว่าไอ้ทุ่งวัวใช่ป่ะ ทุ่งวัว
ทุ่งวัว
ที่ว่าไอ้เนี่ยที่เขาถ้าบางคนขึ้นไม่ได้อะก็มานอนเต็นท์ตรงนี้
วัว
บอกถ่ายไปที่บอก
เนี่ย
มีวัวด้วย
วัว เนี่ย
โอ้ย เดี๋ยวนะ
ทางก็จะเริ่ม
ลาม
โหดแล้ว
ตรงนี้มันมีหินเขาเก็บไหมนะ
มีหิน อันนี้เขาเกตให้ เรียบ
หมาเรียง อ้าวอ้าวชิบ
เหมือนมีร้านเลี้ยงวัวอีกต่างหากนะ
โอ้เจ็บ
แมคโคร
แจ็คกะโฮอะไรวะ
แจ็คแมคโคร
ยังไม่ถึงไอ้
โอ้ย
โค้ง
ไอ้ตรงโค้งท่อจะมีท่อที่ว่ามันชอบติดกันเนี่ย
โค้งท่อยังไม่ถึง
ถ้าโค้งท่อกงไปได้
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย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 
ลูกเคลื่อนแน่เลย
ดูจากความสั่นอันนั้นอะ ดู ความสั่น สั่นหมุนติ้วติ้วติ้วแล้ว
อืม
ติ้ว
โอ้ยเฮ้ยระวังท่อ
โอ้ยเอ้ย โอ้ย
มาทำไมกันเนี่ย
มาทำไมอ่ะ
เฮ้ยงานดีๆเว้ย ทำไมเขาไม่ทำเป็นคนกรีดให้เลย
โอ้โหดิน
อ่ะมันก็ไม่ใช่ทางวิบากสิ
เออเขาเรียกถนนลาดยางแล้ว นี่ครับโฆษณาปุ๋ย
ไปง่ายคนเขาก็ไปกันหมด
โฆษณาพันธุ์ข้าวโพดถึงที่เลย
อะไรน่ะเขียนว่าอะไร ปุ๋ยไข่มุกเหรอ
ไม่ถึงอย่าทะลึ่งไปครับ
ไม่ตึง ไม่ถึงอย่าทะลึ่งไป
ไม่ถึงอย่า
ไม่ตึง
ไม่ตึงไม่ตึงอย่าทะลึ่งไปครับตรงเนี้ย
นี่เหลือเนินเลยนะ
มันเล็กว่ะ
นะอยู่ ดันได้แล้ว
ได้วะ
ไม่ถึงอย่าทะลึ่งไปโกง
ไม่ตึง
ย้ำคำนี้
เนี่ยถ้าลื่นอ่ะมันจะแทกมันจะมากระแทกหินในตรงเนี้ย
ไม่
ใช่จะลื่นนะมึง
ใจไม่ถึงไงใช่ไหมของไม่ถึงก็คือจะ
หน้าฝน
ไม่
เฮ้ยไม่ตึง อย่าไปทะลึ่ง
เอ้ย
โอ้โหโอ้โห ใคร ไปติดป้ายนั้น
อืมอาหาร
นี่เขาก็เขียนอีกแล้วนี่อีกป้ายหนึงนะ
นี่ อันนี้ไปอะไรนะถึงเลยนะ
ถึง พอได้เหนื่อย
ตึงตึง
ตึงพอได้เหนื่อย
ตึงพอได้เหนื่อย
โอ้ ป้ายพวกนี้แหละ
อันนี้อะไรไปทางไก่
ทางไก่
VIP
VIP
เป็นยังไงน้อง
อ่านป้าย
บ้านเป็นใช่ไหม
ถึงไหมวะ วิบากถึงไหนแล้ววะไม่ใช่ถึงก่อนแล้ววะ
โอ้ยแล้ว
โอ้ โอ้
โอ้ย
โอ้
เฮ้ย
โอ้โอ้ไอ้เก๋ บัว
นี่เหรอเลี้ยงวัวเนี่ยเหรอ
เฮ้ยมีห่านด้วย
ห่านนก
ไม่ใช่ห่านนก
<laughs> นก
ห่านมันต้องคอยาวกว่านี้
กระยาง เออมีคนมาเลี้ยงวัวเนี่ย
เยี่ยวแล้ว
โอ้คนเลี้ยงวัวก็ไกลจังเนาะ
เย็น สนุกไหม
เรามาหาที่กินข้าวไก่กัน
สนุกไหม <laughs>
เปลี่ยนบรรยากาศ
เป็นบรรยากาศที่กบชอบที่สุด
ออกแล้วเนี่ย
อันนี้กบชอบที่สุดแล้วโอ้
ไอ้โค้งท่อเนี่ย
เนี่ยโค้งท่อที่ คลิปพวกโฟวิว มาติดกันนะ
โอ้ยโอ้ย
อันนี้
ต้องลงไปดูก่อนไหมอ่ะ
ไม่ต้อง
ไม่ก็ลงไปดูก็ดีนะ
ก็เป็นหน้าฝนนี้ตรงนี้
ดูลู่ทางก่อน
ลื่นมาก
โค้งมันเหมือนโค้งหักศอกอะนะ
นี่ไงใส่ท่อด้วยไง
ใช่มันเป็นเลนอันนี้ได้อยู่ได้อยู่ นี่หน้าแล้งก็
โอ้
อุ้ย
แน่น
โอ้แรงก็โออยู่
หน้าฝนนี่ตรงนี้อย่างลื่น
เฮ้ยไม่ได้แล้ว
นี่ครึ่งทางยังเนี่ย
ไม่ถึงแล้ว
ถึงนะจะถึงนะ
เนี่ยถึงแล้ว
เนี่ยได้นะใช่นะ
เมื่อกี้ของ
ใช่นะ
ถึงแล้ว
ต้นไม้
จะบอกว่ามือนี่หลุดจากที่จับไม่ได้เลยนะ
เหมือนปลาดิกเลย
เนี่ยโค้งคันดินเนี่ยจำได้ไหม
ใช่
นะ
ใช่
ที่สุดเลย
อันดินเหมือนสิงหา
เมื่อกี้เด้งเลยอะ
นี่ก็โค้งแบบนั่นเนาะ อุ้ยเอ้ย
กี่โมงแล้ว
จะถามนาฬิกาทำไม
11 โมง
โอ้หนาวอ่ะ11 โมงยังหนาวอ่ะ
เอ๊ะ
โอ้โหโอ้
เฮ้ยนี่ก็เนินสูงนะเนี่ย
เนี่ยมันจะวินขึ้นไป
อ๋อ
รู้จักไปเขาหินรอดอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ถนัด
ยืมไหล่หน่อย
อันนี้ถนัด
ปวดแขน
อันนี้ถนัด
ถ่ายอยู่ว่า
ถ่าย
ถ่ายตลอด
ถ่ายตลอด
อันนี้ถนัดกงอ่ะ
เออ
โอ้ย ตอนนี้ไม่รู้สึกเวียนหัวสนุกอ่ะ สนุกอ่ะ
ตินพูดเยอะนะเนี่ยฮะ
สนุกโอ้สนุก แถมได้ลุ้นอะไรด้วย
เด็กเทพเบื่อไง
เออ
กรุงเทพเลยอ่ะ
ถ้าไม่ได้มานี่จะเสียใจเลย ใช่ไหมติน
เสียงเครื่องดังแล้วอ่ะ น้ำมันดูก่อนเลย
หมี
เออ
เออมาเต็มอยู่แล้ว
อันนี้คือทริปเพื่อนทิ้งนะ เพื่อนทิ้งไปคันแล้ว เพื่อนถอดใจไปคันแล้ว
เนี่ยนี่ก็น้ำมัน
ไอเนินนั่นคือเนินรับแขกใช่ไหม
เดี๋ยวรับแขก
เพื่อน
ก็ยัง
ถ้าผ่านตรงนั้นได้ก็
เทพแล้วอ่ะ
ถอยหลังไม่ได้แหละ
โอ้หน้าฝนมัน คนมา
ยืมไหล่หน่อย
คนมาหน้าฝนนี่แน่นอนเลยนะ
เมื่อยแขน
มาหน้าฝนนี่ก็จะโหดกว่านี้
คือเขาก็แบบสนุกสนุกเขาอะ
ได้ใช้โฟล์ ได้ใช้
นี่ถึงแล้วเหรอ
ไอ้กระรอก
สมรรถนะรถ
ถึงแล้ว
ใกล้ยังใกล้ยัง
เฮ้ยใกล้แล้วเนี่ยใกล้แล้ว
โอ้ย
น่าจะใกล้แล้วใช่ไหม
ได้
ใกล้แล้ว
ไกลทุกทีอ่ะ
อันนี้ เนินอันนี้ ชันอยู่
26 โลหรือเปล่า
โอ้ยชันด้วย
อันนี้ชันอยู่นะ
ไหวไหมเนี่ย
เพื่อนๆดูใน
ฮะ
มาเดี๋ยวไปดูทางนะ
ไปจ้า ไอ้ทับเลย
เนี่ย
โอ้ยมีคน
มีใครอยู่ข้างนั้น
อ๋อคนนั้นไง
โอ้
วิบาก
เนี่ย
วิบากไปไม่ได้อ่ะ
มีมิตรภาพ
ได้
เพื่อนร่วมทาง
โอ้
ดู
ย
ส่งกำลังใจให้
เอ้ย
โอ้แบบ <laughs>
เท่มาคือแท็กซัสไง
เนี่ยฮะรถเวฟยังมาได้เลยเวฟอ่ะเนี่ยเวฟยังมาเลย
ลืมกันมา
เวิร์ก
เวฟยังมาได้
ไปอีกอ่ะ
เวฟยังมาได้
ใช่เหรอทางตรงไหนเนี่ย
ใช่เนี่ยทางนี้
โอ้ยโอ้ย
เวฟยังมาได้
ถึงแล้ว
ถึงยัง
ถึงแล้วไม่มียอดแล้ว
ถึงยัง
ไม่มียอดแล้ว
มียอดแล้ว
แค่นี้เหรอ
ยังมันลานกว้างเลย
อย่างเดี๋ยวจะขึ้นไปเจอลานกว้าง
เป็นลานกว้างเลย
และแล้วเราก็มาถึงยอดดอยผาตัดแล้วครับเพื่อนๆ
เนี่ย เห็น ผาซ่อนแก้วไหม
เอาถ่ายรูป
นี
ถ่ายรูปกงคู่กับรถหน่อยดิ
่ เดี๋ยว
ถ่ายรูปกงคู่กับรถหน่อยดิ
นี่ฮะต้องชมหน้าโชเฟอร์ครับโอ้โห ชมหน้าโชเฟอร์ครับ เนี่ย
อันนี้เรามาดูสภาพล้อกันนะฮะยางเราเป็นแบบ Highway Terrain นะครับเป็นแบบยางปกติบ้านๆทั่วไปนะฮะก็สามารถขึ้นดอยผาตัดได้นะครับโอ้โหต้องนับถือทั้งรถและก็ทั้งโชเฟอร์นะครับ
เนี่ยจิบมากิน ข้าวเหนียวหมูปิ้งไก่ย่าง บนยอดดอย <laughs> มาหาที่กินที่สูงครับ <laughs> เนี่ยวิว เนี่ยผาซ่อนแก้ว โอ้มันอยู่ใกล้ๆเลยอ่ะ ในซูมให้ดูเลยโอ้โห เหมือนอยู่ใกล้ๆเลย เนี่ย ขึ้นไปอีกก็ได้อีกเนินหนึ่งเนี่ยแต่ไม่ไหวแล้วหิวข้าวกินข้าวตรงนี้ก่อน
หลังจากพวกเราเติมพละกำลังกินข้าวกันเรียบร้อยแล้ว คุณเตี่ยก็จะ แว้นรถขึ้นไปบนยอดผาตัดแล้วครับเนี่ยโดยที่มีคุณหลานเดินตามดุกดิกดุกดิกขึ้นไปนะครับ
ดูช่องไม่บอก กดติดตาม สนุกสุดไม่เซอไม่มีวันเบื่อ กดไลค์กดแชร์ มากมายเพื่อนใหม่ ดูเวลาว่างทุกวันฟิน Follow me ช่องไม่บอกมีความสุข กับทุกคลิปใหม่
เนี่ยฮะ วัยรุ่นถ่ายรูปกันอยู่
ของจริงนี่ เหมือนยืนหน้าผาเลย เสียว นี่เรา
เราลงไปหน้าผา
ลงแล้วครับ บ๊ายบายผาตัด
ตอนนี้เราลงมาถึง เนินรับแขกแล้วนะฮะมาเจอเพื่อนร่วมทางฮะ
เนี่ยมอไซค์ยังลำบาก มอไซค์ยังลำบาก สกูปี้ฟิโน่อันนี้ฟิโน่ โอ้ เรียกฟิโน่ โอ้นั่นรถกระบะ ขนาด ขึ้นยากเลยนะ โอ้น่าจะติดแล้ว จะดูน่ะหน้าแรงยังติดอ่ะ ระวังนะระวัง
ที่มาเพื่อนอีกกันเขาก็
หรือว่าจะขึ้นมาก่อนก็ได้ขึ้นมาก่อน เยอะเหรอ งั้นเบรกกันเบรกกัน เบรกก่อนเบรกก่อน ลงเลยลงเลยลงเลย ลงเลยลงเลย ลงเลยลงเลย ลงเลยครับ
จะป้ายเอาของเอ็มเอ็มา ไม่ได้กินหรอก ลงมาเลย
ตอนนี้คุณเตี่ยกำลังขับผ่านถนนเป็นแบบดินปนทรายอยู่ฮะที่ค่อนข้างลื่นฮะล้อมันก็จะตะกุยตะกุยแล้วมันไม่ค่อยจะอยู่นะฮะอันนี้ก็ค่อยๆใส่เกียร์สโลว์ลงไปนะครับ ซึ่งอุปสรรคข้างหน้าก็จะเป็นเนินรับแขกนะฮะเราก็จะมาดูว่าเตี่ยจะสามารถผ่านอุปสรรคตรงนี้ลงไปกันได้หรือไม่ครับเพื่อนๆตามกันมาครับ ทางขึ้นว่าลำบากแล้วครับทางลงก็มีความเสียวเหมือนกันนะครับ เนี่ยฮะอุปสรรคข้างหน้าคือเนินรับแขกจะเป็นโขดหินขนาดใหญ่ฮะ เวลาขึ้นน่ะค่อนข้างจะลำบากฮะแต่ตอนลงก็จะเป็นลักษณะอีกแบบหนึ่งฮะมันก็ค่อยๆใส่เกียร์สโลว์ลงมานะ ช้าๆแต่เย็นๆดูร่องดูลายให้ดีแล้วก็ค่อยปล่อยลงมาคุณเตี่ยนี่ดูลายอย่างสุดยอดจริงๆครับโอ้โหประสบการณ์การขับขี่เขาสุดยอดจริงๆครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งอุปสรรคถนนก็จะน้อยลงหน่อยฮะแต่ถ้าเพื่อนๆมาหน้าฝนนี่จะโหดกว่านี้เยอะเลยฮะถนนจะลื่นฮะแล้วก็ล้อมันจะปัดนะฮะ ช่วงเวลาหน้าแล้งหน้าหนาวเงี้ยควรเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดครับสำหรับมาเที่ยวผาตัดนะฮะเพราะว่ารถ ปกติไม่ต้องแต่งขอให้เป็น 4 wheel ก็สามารถขึ้นได้นะครับเนี่ยผมก็ถ่ายบรรยากาศด้านหลังตอนที่เราลงมาเนี่ยวิวเขาเปิด 360 เลยครับโอ้โหสวยงามจริงๆครับบรรยากาศหน้าหนาวนี้เพื่อนๆ ควรมาเลยครับอากาศกำลังดีหนาวๆกอดคนที่คุณรัก
เพื่อนๆช่วยกดติดตามช่อง iPok ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Follow me ช่องไอปอมีความสุข กับทุกคลิปใหม่ Follow me ช่องไอปอมีความสุข กับทุกคลิปใหม่